สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run King วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับ ก็ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่ทันได้เข้าเกมนี่ก็เพิ่งจะมาเข้าเกมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ ก็มาอัดคลิปเลย อ่ะก็เพิ่งจะเข้าเกมมาเลยนะครับ เพิ่งเลิกจากโรงเรียนมาแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับ ผมก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ อัปเดตนะครับ ก็จากที่สังเกตมานะ แจกเพชรเยอะๆอ่ะน่าจะเป็นอัปเดต season หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้าง แต่ผมว่ามาเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าซีซั่น7นะครับ อัปเดตซีซั่นคือการอัปเดตใหญ่นี่ครับผม นี่ไหมเห็นเม็ดกลมๆไหมเนี่ย ที่ผมบอกว่าเหมือนมะขามเทศอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนเนาะอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะ มีลูกตาน่ากลัวด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวละครลำไยนะครับ ที่แบบโอ้โหมีแสงข้างหลังด้วยออกเท่ๆเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่สับปะรดนะครับ ดอกบัวนะฮะ
작고 연약한 존재.
อุ๊ย เมื่อกี้คือภาคเหรอ เฮ้ยผมอยากดูที่ภาคอ่ะ คือภาคเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เพราะว่าหลายคนน่าจะอยากรู้กัน เดี๋ยวภาคหลายคนก็ไปดูเอากันได้นะ เดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกัน มาดูกันหลักๆก่อนว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง โอเคนะครับผมก็อันนี้ก็ก่อนที่จะเข้ามาก็เป็นแพ็กเกจนะครับ 3,000 เพชรนะครับ 300 ลูกบาทคุ้มไหมคุ้มนะ 99 บาทนะครับ ได้ 3,000 เพชรนะครับผมคุ้มอันนี้คุ้มนะครับ ส่วนอันนี้ก็มันก็คุ้มหมดแหละ แต่อาจจะแพงหน่อยนะครับ เนี่ยอันนี้คุ้ม 99 บาทได้ 3,000 เพชรนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูประกาศใช่ไหม เราต้องมาดูประกาศเกมว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับแต่ ผมไม่ค่อยชอบดูประกาศนะ ค่อยไปอ่านที่หลัง เรามาดูกันคร่าวๆว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับกล่องจดหมายนะครับผมก็จะเป็นนะครับ อ๋อรางวัลนะครับ รางวัล <laughs> โฆษณาดูเพชรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมไฟนะครับ ขอมอบตัวรางวัล Max Boost <laughs> ก็คือปกติเราซื้อ Max Boost จะซื้อ300 เพชรใช่ไหม อันนี้ทีมงานก็แจกตั๋วรางวัล Max Boost นะครับ สามารถกดแล้วเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมได้ Max Boost นะครับ ใช้ตัว Max สมบัติ Max นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลจากทีมไฟนะครับ ขึ้นระดับ Legend Top 50% นะครับ อุ้ยได้เพชร 1,500 แล้วก็ฉายาด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับของรางวัลทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ว้าวนะครับ มา Teamfight Legend ระดับสูงโอ้โหฉายาเท่มากนะครับใส่ไปเลยนะฮะ ฮัลโหล test โอเคนะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับในหน้าล็อบบี้นะครับผมก็จะมีนี่เลยนะครับกิลนะฮะขึ้นว่าคาเค้นนะครับอยู่ rank IV นะครับเดี่ยวๆตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นหลังเอ้ยผมว่าสวยดีนะ ไม่ได้ดูเกะกะขนาดนั้นนะตรงเลเวลตรงเนี้ยนะครับมีชื่อผมนะครับชื่อในเกมผมนะครับชื่อ1นะฮะแล้วก็มีกิลนะครับคาเค้นมี rank โชว์ rank กิลโชว์ด้วยนะฮะ เหมือนเกมพยายามจะทำให้บทบาทกิลสำคัญนะครับแล้วก็จะมีอันเนี้ยที่เขาบอกว่าอ๋อมันแบบ ทำให้มันสำคัญขึ้นนะครับอ๋อก็คือแบบเราสามารถแบบทักทายได้ง่ายขึ้นนะครับผม ทักทายได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับทักทายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีนี้โชว์ skin หรือเปล่านะครับ เหมือนจะโชว์ skin ได้เลยแต่ผมยังไม่รู้ว่าต้องโชว์อะไรไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็คือ เหมือนจะเข้ามาใหม่นะครับขับคุกกี้สุดแก่งนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอันใหม่นะครับ บัตรขับคุกกี้สุดแก่งถ้าอยากเป็นผู้ที่แข็งแกร่งก็จงมาเข้าขับสุดแก่งนะครับวันที่ 28 มิถุนายนผู้เข้าแข่งนะฮะกดลงแข่งขันไปเลยนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวเราเล่นดูกันคร่าวๆเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกทีนึงเนาะ อ๋อก็น่าจะเป็นให้เราตัวละครไปวิ่งนะครับ ให้เอาตัวละครนะครับไปวิ่งนะฮะก็รับบัตรนะครับเหมือนคล้ายๆแบบพวก ไอ้นั่นป่ะกิจกรรมที่เคยมานะครับไอ้ที่มันเป็นได้บัตรพวกเงินอะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะสำหรับศึกดวลนะฮะ ไอ้ขับคุกกี้เนี่ยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็ จะเป็นอันนี้ฉลองแพ็กเกจโอ้โห แพ็คนี้นะ แพ็คแรกว่าคุ้มแล้วนะแพ็คเนี่ยคุ้มกว่าอีกนะครับ99 บาทได้7777นะครับ 7,000 เพชรนะฮะอุ้ยอันนี้น่าเติมนะก็ใครที่แบบสนใจไปเติมร้านคุกกี้แลนด์ได้นะไม่รู้ว่าลดราคาหรือเปล่าอันนี้น่าเติมมากเลยนะ99 บาท 7,000 เพชรอ่ะโห อันนี้คุ้มนะครับอันนี้คุ้มจริงไปเติมร้านคุกกี้แลนด์กันได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูที่กิจกรรมก่อนนะครับนี่เลยเขาก็จะมีบอกนะครับซีซั่น7นะครับรวมกิจกรรมนะครับกิจกรรมรวมเพชรนะฮะ ก็จะมีนี่นะครับรับ 1,000 เพชรโอ้โหวันนี้รับไปเลย 1,000 นะสวยนะครับอย่าลืมมารับกันทุกวันด้วยนะครับแล้วก็จะรับรางวัลนะครับอีก100เพชรนะครับ day ที่3ก็จะได้อีก 1,000 เพชร day 6 1,000 เพชรโอ้โห อันนี้อะไรนะครับรับคริสตัลเท่ากับเวลาวิ่งทุกวันนะครับโอ้ วิ่งครบนะครับ 500นะครับ500วินาทีป่ะได้รับ500เพชรนะครับโอ้เดี๋ยวนี้ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นอ๋ออันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะครับตั๋วขูดสมบัตินะฮะได้รับตั๋วฟรีนะครับเดี๋ยวเราขูดไปเลยแล้วกันนะครับ อ้าวผมมีตั๋วต้อง10ใบเลยเหรอ โอ้ทำไมเราได้ตั๋วมาเยอะจังเลยอะเดี๋ยวผมขูดไปก่อนนะครับรอบหนึ่งขูดมา ชื่อได้อะไรนะฮะ ได้เพชรนะ200เพชรปะ นะฮะเหมือนจะได้ตั๋วมาต้องเยอะเลยไม่รู้เอามาจากไหนอ่ะเขาแจกเหรอมีต้องเหลืออีกต้อง10ตั๋วนะครับรับตั๋วฟรีทุก8ชั่วโมงด้วยนะเอ้ยแจกของเยอะมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะ หรือเปล่า แต่ที่เนื้อเรื่องหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นสมบัติที่บัฟเข้ามาคือสมบัติมานะครับผม เป็นสมบัติเก่าที่บัฟเข้ามาเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับของฟรีไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับรับลิ้นจี่นะครับผมก็ใครที่แบบอยากได้ลิ้นจี่ก็นี่นะได้1ชิ้นนะครับผมก็จะหมดแค่นี้เนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดเราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็น เซอร์ไพรส์นะของรางวัลเซอร์ไพรส์นะครับ มีทุกวันนะครับผมไม่รู้นะว่าเขาจะสุ่มแบบ มันจะมีเฉพาะเพชรอย่างเดียวเลยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องมาอ่านไอ้นี่กันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ไง กระดานเช็คชื่อเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องมาอ่านประกาศอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่รับเพชรเยอะมากเลยเข้ามาตอนนี้ไม่รู้รับไปตั้งกี่พันแล้วก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะครับก็น่าจะหมดเท่านี้นะสำหรับกิจกรรมนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเนาะไม่มีนี่นะฮะแสดงว่ามันคนละอันกันนะครับน่าจะเป็นอีกอันหนึ่ง นะฮะ เช็คผลสนามแข่ง สนามแข่งเปลี่ยนไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคสนามแข่งก็ยังมีด่านใหม่เข้ามาเป็นด่านฟักทองเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับนี่ไงขับคุกกี้สุดแก่งนะครับผม นี่ขับคุกกี้สุดแก่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็จะหมดแค่นี้แล้วเหรอไม่มีอะไรใช่ไหม มีสมบัตินะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูกิลก่อนนะครับมันจะเป็นกิลแบบใหม่อันนี้ข้ามภาพการเช็คชื่อกิลแบบใหม่ ใช่ไหม เหลือโอกาสเข้าร่วมการเช็คชื่อกิลบิงโกฟิลอยู่ต้องย้ายไปการเช็คชื่ออ่ะโอเค ย้ายไปกระดานเช็คชื่อนะครับนี่จะเป็นกระดานเช็คชื่อแบบใหม่นะครับที่เข้ามานะครับผม รางวัลโบนัสพิเศษวันนี้นะครับ500 500 200 200แล้วผมต้องยังไงอ่ะ ผมสามารถกดเลขเหรอผมชอบเลขเหรอผมชอบเลขอะไรเดีย ผมชอบเลข9ก็แล้วกันนะฮะผมจะเช็คเลข9โอเคนะครับเช็คชื่อแค่นี้ใช่ไหม อ๋อผมเข้าใจแล้วนะครับก็คือ เราเช็คให้บิงโกนะเนี่ยเช็คให้มันบิงโกใช่ปะบิงโก1ช่อง2ช่องใช่ปะบิงโกครบ14ช่องก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะโอ้พยายามจะให้แบบ คนมาเช็คชื่อกิวกันทุกวันเนาะ อันนี้คือรางวัลพิเศษใช่ไหมโอเคดีนะดีอันนี้ดีอันนี้ดี เป็นบิงโกเนาะ บิงโกเช็คชื่อนะครับผม เดี๋ยวเรื่องกิวเนี่ยต้องว่ากันอีกทีหนึ่งละนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวละครเนาะก็เหมือนเดิมนะยังออกตัวละครที่ซ้ำอยู่ใช่ไหม โอ้ยนะยังออกตัวละครที่ซ้ำอยู่นะครับก็นี่เลยเชดนะฮะเป็นคุกกี้ช็อกโก้นะครับ <coughs> ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะคุกกี้สละแล้วก็ผัดเกล็ดวิเศษนะครับเนาะเป็นตัวใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีสมบัติใหม่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวลองสุ่มดูซิ ไม่ออกนะฮะไม่ออกไม่ออกมันมีโอกาสได้สมบัติด้วยนะฮะก็อันนี้จะเป็นนะครับเซต skin เยลลี่ใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะขอซื้อไปเลย โอเคซื้อครบแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปใส่ ยังไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากกำลังแก้ไขกรุณาดูรายละเอียดโอ้ยมันเป็นกล่องสีทองเลยอ่ะอันนี้น่าสนใจนะตรงดูเพิ่มเนี่ยน่าสนใจอาจจะเป็นกล่องที่ดีกว่านี้นะฮะเพราะว่าเขาพยายามทำให้บทบาทกิลมันสำคัญขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็กิจกรรมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมก็รีวิวคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันนะครับเนาะตัวใหม่ Cookie Challenge นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับผม